ขั้นตอนการเลือก ขั้นตอนการบันทึกการแจ้งซ่อม ไปที่โปรแกรม Quality Control Transaction บันทึกรับแจ้งจากลูกค้าออกใบแจ้งซ่อม บันทึกแก้ไขร้องเรียน เลือกโครงการ พิมพ์ยูนิตที่แจ้งซ่อม ใส่เรื่องแจ้งซ่อม คลิกที่ช่องเรียน กด Search Refresh พิมพ์ชื่อที่แจ้งถึง พิมพ์ชื่อที่ต้องการแจ้งถึง คลิกที่ Name เพื่อทำการ Sort Data กด Yes กด Go เมื่อพบชื่อแล้วกดโอเค เลือกชนิดการแจ้งซ่อม เลือกชนิดของปัญหา พิมพ์รายละเอียดปัญหา ที่ลูกค้าได้แจ้งมา คลิกที่เพิ่มรูปภาพ กรณีมีรูปภาพ กดที่ Add New Document และ search หารูปภาพ รูปภาพจะต้องมีขนาดไม่เกิน ห้าร้อย กิโลไบต์ เมื่อพบรูปภาพแล้ว กด Open คลิกที่ช่องชื่อผู้รับผิดชอบ กด Search Refresh พิมพ์ชื่อผู้รับผิดชอบ คลิกที่ Name เพื่อทำการ Sort Data กด Yes กด Go เมื่อพบชื่อแล้วกดโอเค ใส่วันที่คาดว่าจะเสร็จ กด Save